สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้สิพาไปหาเลาะบ้านหัวสะพาน ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับ มาเบิ่งถนนหนทางบ้านหัวสะพานเนาะครับ ช่วงเช้าๆ ตะเว็นใกล้ขึ้นเนาะครับ มาเบิ่ง เลาะเบิ่งถนนหนทางที่เพิ่นกำลังสร้างเป็นถนนสี่เลนเนาะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นสองเลนสวนอยู่นะครับ นี่คือถนน 225 เนาะครับ ชัยภูมินครสวรรค์นะครับ บริเวณบ้านหัวสะพาน อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับ นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างสองข้างทางอยู่ กำลังตีป่าออกแล้วก็ปรับถนนนะครับ เลาะสองข้างทางอยู่ นี่มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าของบ้านหัวสะพานพี่น้อง อีกจักหน่อยเส้นนี้ก็ที่เป็นถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับ ของอำเภอหนองบัวระเวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสี่เลนแล้วมุมนี้จะสวยมากครับ ถ้ามองไปบนเขาพุ้นก็จะเห็นเป็นวัดเนาะครับ วัดอย่างงามเลยนะครับ วัดอยู่เทิงเขา เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเก็บภาพมุมสูงของวัดอยู่หม่องเทิงเขานี่นะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านหัวสะพานเนาะครับ ยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง เพราะว่ามีหมอกบางๆ นะครับ แล้วก็ท้องฟ้าก็สีสดใสดี พระอาทิตย์ก็กำลังที่ขึ้นเนาะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านหัวสะพานเนาะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านช่วงปีใหม่ ที่กลับบ้านกลับช่องก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากก่อนนะครับ ก่อนฮอดปีใหม่เนาะ สำหรับพี่น้องบ้านหัวสะพานเนาะ อยากให้ไปถ่ายบ้านใดก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เส้นนี้ผมขี่จากบ้านหัวสะพานไปก็ที่ออกไปถึงบ้านวังตะเฆ่เนาะครับ ขึ้นโนนไปจักหน่อยเนาะครับ นี่ก็ข้ามสะพานมาแล้ว แต่ก่อนเส้นนี้จะมีต้นตาลเนาะครับ ต้นตาลสองต้น จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยอีกมุมหนึ่งนะครับ สำหรับบ้านหัวสะพานเนาะ แต่ว่ามุมนี้ก็สวยครับ มองวัดอยู่บนเขาเนี่ยพี่น้อง ถ้าเป็นสี่เลนแล้ว มุมนี้จะถ่ายรูปสวยอีกมุมหนึ่งเลยครับ อีกในอนาคตต่อไปเนาะ บ่น่าจะเกินกลางๆ ปีหน้าครับ ถนนสี่เลนน่าจะเสร็จเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบนะครับ ถ้าถนนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวถนนหนทางบ้านหัวสะพานอีกรอบหนึ่งว่าจะสวยขนาดใดเนาะครับ ถ้าเป็นสี่เลนแล้ว ปรับเป็นสี่เลนแล้วผมว่าต้องสวยแน่นอนครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของบ้านหัวสะพานเนาะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากแชร์นำแน่เด้อครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์ไว้แน่ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะ นี่เฮาก็ขี่รถใกล้เข้าบ้านวังตะเฆ่แล้วนะครับ บ้านวังตะเฆ่ ขี่เลยไปจักหน่อยก็ที่เข้าบ้านวังตะเฆ่แล้ว สองข้างทางก็ที่เป็นป่ามันป่าอ้อยนี่แหละพี่น้อง ส่วนมากก็ที่เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอหนองบัวระเวก็คือมันสำปะหลังเนาะครับ ที่ปลูกกันเยอะนะครับ สำหรับอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับ ส่วนราคามันสำปะหลังตอนนี้ก็ 3 บาท 15 สตางค์เนาะ ลงแปลงระเวเนาะครับ 30 เปอร์เซ็นต์ มาเบิ่งบรรยากาศ พอเฮาเลยโค้งนี่ไปก็สิเป็นทางเข้าบ้านห้วยแย้เนาะพี่น้อง